อยากรู้ความในใจจุดยืนคุณวิโรจน์อะยังมีพ่อเมืองที่จะปกป้องสถาบันไหมหรือต้องการจะปฏิรูปสถาบันเหมือนก้าวไกล
คืออย่างนี้ครับ ผมอย่างนี้ครับสิทธิเสรีภาพของประชาชนทุกฝักทุกฝ่ายทุกความเห็นทางการเมืองเนี่ยผู้ว่ากรุงเทพมหานครต้องคุ้มครองถูกไหมครับตราบใดก็ตามที่การชุมนุมนั้นเกิดขึ้นนะครับอย่างถูกต้องตามพรบการชุมนุมสาธารณะการชุมนุมนั้นอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญไม่ว่าฝักฝ่ายใดใช่ไหมครับผู้ว่าก็ต้องปกป้องการใช้สิทธิเสรีภาพนั้นและความปลอดภัยในการใช้สิทธิเสรีภาพนั้นโดยที่ไม่สนใจว่ากลุ่มนี้จะอยู่ฝ่ายไหนกลุ่มนั้นจะอยู่ฝ่ายไหนผมในฐานะพ่อบ้านแม่บ้านที่ต้องเก็บรายละเอียดทุกเม็ดดูแลคนทุกคนดูแลเจ้านายทุกคนเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ตรงนั้นแต่เราเลือกปฏิบัติกับเจ้านายแต่ละคนไม่ได้จริงๆเราต้องดูแลเจ้านายของเราทุกคนนะครับส่วนว่าเราจะทำอย่างนั้นได้จริงหรือไม่เนี่ยก็ต้องทำงานหนักแล้วก็ให้คำมั่นจริงๆถ้าเราดูแลเจ้านายทุกคนเรามีกรอบความคิดเราตั้งอย่างนี้ตั้งแต่แรกว่าเราจะไม่เลือกปฏิบัติกับเจ้านายของเราผมไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเรามีกรอบความคิดว่าเราจะเลือกปฏิบัติกับเจ้านายเราตั้งแต่แรกสิผมว่าเนี่ยมีปัญหา
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคุณนุกเห็นด้วยกับผมไหมล่ะ
ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ NewsTalk ตัวจริงเสียงจริง พื้นที่ให้ความจริงและแสวงหาความจริงร่วมกันกับดิฉันกรองทองเศรษฐสุดค่ะ ในที่สุดพรรคก้าวไกลก็ตัดสินใจส่งเสาหลักอย่างวิโรจน์ ลักขณาอดิศรลงสู้ศึกเลือกตั้งกทมนะคะ ซึ่งล่าสุดนั้นนายวิโรจน์ได้ลาออกจากการเป็นสสบัญชีรายชื่อแล้ว โดยทางพรรคก้าวไกลหวังว่าการทำงานของกทมนั้นจะไร้รอยต่อค่ะ โดยผู้ว่าจะดูแลเรื่องของนโยบาย สกทำงานในพื้นที่และสสจะทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติ และยังหวังไปถึงการเป็นรัฐบาลก้าวไกลในอนาคตด้วยนะคะ ยังย้ำด้วยว่านายวิโรจน์นั้นถือว่ามี DNA ของพรรคก้าวไกลเต็มเปี่ยมค่ะ ซึ่งคำว่า DNA เนี่ยแหละค่ะ นอกจากจะหมายถึงการพร้อมชนกับทุกปัญหาแล้ว ยังหมายรวมถึงการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย ซึ่งนายวิโรจน์ย้ำนะคะว่า เรื่องของการปฏิรูปสถาบันนั้นจะยังคงมีจุดยืนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เนื่องจากว่ายังคงเป็นสมาชิกของพรรคก้าวไกลอยู่ แต่ก็พร้อมที่จะปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชน ภายใต้รัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญตามที่พรรคก้าวไกลย้ำมาเสมอค่ะ ซึ่งในการหาเสียงเราก็คงจะไม่ได้เห็นคุณวิโรจน์พูดถึงแคมเปญเรื่องของการปฏิรูปสถาบันนะคะ เพราะเขาให้เหตุผลว่าไม่ใช่หน้าที่ของผู้ว่ากทม แต่จะเน้นไปที่การเสนอนโยบายเพื่อคนกรุงเทพโดยไม่เลือกปฏิบัติค่ะ เพราะอาจจะมีบางคนมองว่า พรรคก้าวไกลที่อยากเข้าไปแบบเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยดูเหมือนพรรคก้าวไกล
ครับ
จะมีภาพจำของการไม่ใช่แค่เปลี่ยนแปลงแต่ต้องการปฏิรูปต้องการเปลี่ยนขนบอย่างจุดยืนเรื่องของ
ครับ ครับ ครับ
สถาบัน
ครับ
เรื่องของการตรวจสอบสถาบันอะไรอย่างเงี้ยคือคุณวิโรจน์
ครับ
จะอธิบายเรื่องนี้ว่าไงคะ
ผมยืนยันอย่างนี้ครับว่าการดำเนินการใดๆของพรรคก้าวไกลล้วนอยู่ในกรอบของรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
อย่างนี้เราเคารพรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ ผมว่าทุกคนก็น่าจะทราบว่ารัฐธรรมนูญที่เรา ใช้กันอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นรัฐธรรมนูญภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะพระมหากษัตริย์ทรงเป็น ประมุขนะครับภายใต้รัฐธรรมนูญผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจในเรื่องนี้ดีและผมยืนยันครับว่าการดำเนินงานทุกอย่างทุกสิ่งของพรรคก้าวไกลล้วนอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ นะครับส่วนในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์เราก็ต้องน้อมรับและก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าหลายครั้งนะครับก็มีการ
อืม อืม
วิพากษ์วิจารณ์เรานะครับแล้วก็ตีตาเราในสิ่งที่เราไม่ได้เป็นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องทำงานหนักแล้วก็ต้องเคารพนะครับในทุกๆเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับก็ต้องขยันที่จะ ตั้งใจแหละที่จะชี้แจงแล้วก็พิสูจน์ความตั้งใจของเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราดำเนินการภายใต้รัฐธรรมนูญจริงๆนะครับ
ค่ะถ้ามีคนกรุงเทพยังบางคนยังแบบยังสงสัย
ครับ
ยังระแวงอยู่ว่าผู้ว่าวิโรจน์เนี่ยกับจุดยืนหรืออุดมการณ์เรื่องของการปฏิรูป
ครับ ครับ
สถาบันนะคะคุณวิโรจน์จะอธิบายยังไงคะ
ผมคิดอย่างนี้ครับว่าก็ วิโรจน์ก็ยังอยู่ในพรรคก้าวไกลครับ
ค่ะ
ในเมื่อวิโรจน์ยืนยันว่า พรรคก้าวไกลนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างภายใต้รัฐธรรมนูญวิโรจน์ก็ต้องเคารพการดำเนินการของพรรคก้าวไกลภายใต้รัฐธรรมนูญ
อือฮึ
นะครับก็ต้องยืนยันอย่างนี้ครับว่าต้องยืนยันถาม100 ครั้งก็ต้องตอบ100 ครั้งตรงกันว่าการดำเนินการทุกอย่างของพรรคก้าวไกลเป็นไปตามและชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับและรัฐธรรมนูญฉบับนี้คงไม่มีใครสงสัยใช่ไหมครับและทุกคนก็คงยืนยันตรงกันใช่ไหมว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแห่งรัฐนะครับภายใต้รัฐธรรมนูญนะผมคิดว่าทุกคนคงเข้าใจตรงกันและผมยืนยันอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
และตราบใดก็ตามที่พรรคก้าวไกลดำเนินการตามนี้ผู้ว่าที่ชื่อวิโรจน์ก็ต้องเคารพรัฐธรรมนูญเช่นกันนะครับ
ค่ะค่ะในการหาเสียง
ครับ
จะเขาเรียกว่าอะไรจะย้ำตรงนี้ไหมจะหาเสียงเรื่องนี้ไหม
ผมคิดว่าบทบาทของกรุงเทพมหานครนะครับผู้ว่านะครับเราก็ต้องดูถึงหน้าที่ของผู้ว่ากรุงเทพมหานครด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมว่าในเรื่องของจุดยืนทางการเมืองผมว่าผู้ว่าก็ต้องชัดถูกไหมครับแต่การหาเสียงและการนำเสนอผมคิดว่าคงต้องมุ่งมั่นที่จะทำให้ประชาชนรับรู้ว่าถ้าผู้ว่าที่มาจากพรรคก้าวไกลเขาจะได้ประโยชน์อะไรกับการบริหาร งบประมาณเขาจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไรมีสวัสดิการขั้นพื้นฐานที่เขาพึ่งพิงได้ฝากผีฝากไข้ได้นะครับอย่างไรตรงนั้นคงเป็นหลัก
อืม ค่ะ
แต่เราคงเลี่ยงไม่ได้ที่จะ ตอบจุดยืนทางการเมืองนะครับจุดยืนที่ยืนหยัดกับ การใช้สิทธิเสรีภาพของประชาชนซึ่งตรงนั้นเนี่ยตราบใดก็ตามที่การใช้สิทธิเสรีภาพของประชาชนอยู่ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ต้องเคารพสิทธิเสรีภาพนั้นและต้องทำตามหน้าที่ที่บัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญตรงนี้ก็ต้องชัดเจน
แล้วมันจะมีประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งไหมคะที่เขาอาจจะมองว่าเหมือนตอนอนาคตใหม่หาเสียงอะอนาคตใหม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องของปฏิรูปสถาบันเลยแต่พอเข้ามาปุ๊บก็มาทำเรื่องนี้เสนอเรื่องของการแก้ไขมาตรา112ให้เป็นแค่การดำเนินคดีแพ่ง
ครับ ครับ ครับ
คือตอนหาเสียงคุณไม่พูดแต่พอคุณมาทำงานคุณทำแล้วพอกรณีของผู้ว่าวิโรจน์อะคะ
ครับ ผมว่าผมตั้งคำถามก่อนครับว่า ตรงนั้นเนี่ยการให้ผู้ว่ามาตอบในอำนาจของนิติบัญญัติเนี่ยผมคงตอบไม่ได้หรอกถูกไหม
อ่าฮะ
ต้องยอมรับต้องถามคุณนุกกลับแล้วล่ะว่าการแก้ไขกฎหมายเนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของสส
แล้วตอนนี้คือผมอย่างนี้ครับผมก็อยู่ในฐานะสมาชิกพรรคถูกไหมครับคือตราบใดก็ตามผมก็ให้คำมั่นได้อย่างนี้ว่าตราบใดก็ตามที่การเคลื่อนไหว
ค่ะ
ใดๆของพรรคอยู่ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญผมก็ต้องเคารพถูกไหม
อืม
แต่อยู่ดีบอกว่าจะให้ผมไปทำอำนาจนิติบัญญัติผมก็ต้องเป็นการตอบคำถามที่ผมไม่มีอำนาจเสียแล้ว
แล้วถ้าคนกรุงเทพอยากรู้ความในใจจุดยืนคุณวิโรจน์อะยังแบบ
ถูกไหม ก็ปกป้อง
คือจะมีพ่อเมืองยังมีพ่อเมืองที่จะปกป้องสถาบันไหมหรือต้องการจะปฏิรูปสถาบันเหมือนก้าวไกล
คืออย่างนี้ครับ ผมอย่างนี้ครับผมอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
คืออย่างนี้ก่อนสิทธิเสรีภาพของประชาชนทุกฝักทุกฝ่ายทุกความเห็นทางการเมืองเนี่ย ผู้ว่ากรุงเทพมหานครต้องคุ้มครองถูกไหมครับ
ค่ะ
ตราบใดก็ตามที่การชุมนุมนั้นเกิดขึ้นนะครับอย่างถูกต้องตามพรบการชุมนุมสาธารณะการชุมนุมนั้นอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญไม่ว่าฝักฝ่ายใดใช่ไหมครับผู้ว่าก็ต้องปกป้องการใช้สิทธิเสรีภาพนั้นและความปลอดภัยในการใช้สิทธิเสรีภาพนั้นโดยที่ไม่สนใจว่า กลุ่มนี้จะอยู่ฝ่ายไหนกลุ่มนั้นจะอยู่ฝ่ายไหนผมในฐานะพ่อบ้านแม่บ้านที่ต้องเก็บรายละเอียดทุกเม็ดดูแลคนทุกคนดูแลเจ้านายทุกคนเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เนี่ยผมคิดว่าผมตอบเนี่ยผมว่าชัดเจนที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ยืนยันครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามกรอบของรัฐธรรมนูญนะครับทั้งหมดนะครับ
อือหือ อือหืออือหือ แน่นอนว่าอนาคตจะต้องมีประชาชนกลุ่มหนึ่งละที่เขาสงสัยคือระแวงคุณวิโรจน์เรื่องนี้แล้วจะ
ครับ ครับ
พอคุณวิโรจน์สมมติถ้าได้เป็นผู้ว่าเนี่ยจะมีปัญหา คือคุณวิโรจน์คือต้องยอมรับว่า
ครับ
คุณวิโรจน์เนี่ยจะต่างกับทางประชาธิปัตย์แน่นอนต่างจากทางคุณชัชชาติแน่นอนเพราะว่าก้าวไกลเขาชัดเจนเพราะฉะนั้นจะมีกลุ่มของคนรักสถาบันกลุ่มของหมอวรงค์เองก็ดีอะไรอย่างเงี้ยต้องขออนุญาตที่กล่าวถึง
ครับ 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 ครับ
เขาต้องไม่เอาแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมก็ต้องเคารพเขาครับผมก็ต้องน้อมรับเขาต้องยอมรับคืออย่างนี้นะคุณนุก
ค่ะ จะมีผลต่อคะแนนเสียงในการเลือกตั้งไหม
ผมคิดว่า ผมว่าผู้ว่ากรุงเทพมหานครเลือกปฏิบัติไม่ได้นะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ากลุ่มนี้ไม่ชอบเราเราก็ไม่ดูแลไม่ใช่นะ
ค่ะ
ผมบอกทุกคนนะครับว่าคนกรุงเทพทุกคนเป็นเจ้านายผมเจ้านายบางคนอาจจะดุด่าว่ากล่าวผมแต่สุดท้ายผมก็ต้องรับใช้ถูกไหมครับเจ้านายบางคนอาจจะว่าผมบ้างผมก็ต้องน้อมรับแล้วก็ต้องรับใช้นะครับผมคิดว่าจุดยืนของผู้ว่าเราเลือกปฏิบัติไม่ได้หรอกครับที่ผมบอกไงครับว่าวันนี้ ผมทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้สมัครงานนะครับแล้วก็เจ้านายเราคือคนกรุงเทพ CEO คือคนกรุงเทพแต่เพียงแต่ว่าการจัดการเราก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบมากๆเพราะว่าเจ้านายเรามีหลายคนแต่เราเลือกปฏิบัติกับเจ้านายแต่ละคนไม่ได้จริงๆเราก็ต้องดูแลเจ้านายของเราทุกคนนะครับส่วนว่า
อืม
เราจะทำอย่างนั้นได้จริงหรือไม่เนี่ยก็ต้อง ทำงานหนักแล้วก็ให้คำมั่นจริงๆอย่างเงี้ยต่อไปนะครับ
ค่ะ
ผมว่าคิดว่าเรื่องนี้คือสิ่งที่เราต้องมีจุดยืนที่ชัดอะผมก็มีจุดยืนที่ชัดจริงว่าเราพร้อมที่จะดูแลเจ้านายของเราทุกคนคือคนกรุงเทพไม่ว่าเจ้านายคนนั้นจะรักเราหรือไม่รักเราถูกไหมเพราะเรากินเงินเดือนเขาอะถูกไหม
ค่ะค่ะ
ผมก็ตอบจริงๆอะผมก็ตอบจริงๆเนี่ยคือนี่คือจุดยืนหลักของผมจริงๆนะ
ซึ่งอันนี้ต้องพูดถึงแฟนของก้าวแฟนกองเชียร์ของก้าวไกลด้วยไม่ใช่
และก็ที่ไม่ใช่แฟนด้วยนะ
ไม่ใช่อืม
คืออย่างนี้ ถ้าเกิดผมพูดถึงเฉพาะแฟนของก้าวไกลผมว่าก็ไม่มีความเป็นธรรมถูกไหมผมก็ต้องพูดถึงคนที่กลางๆและยอมรับด้วยว่าคนที่ไม่ชอบเราด้วย
ก็มี
ผมก็ยืนยันว่าต่อให้ใครที่ไม่ชอบเราเกลียดเราผมไปไหน ด่าเรา
อ่า
ผมก็ต้องดูแลเขาอะครับ
มันจะเป็นปัญหาในการทำงานไหมคะ
ไม่หรอกครับถ้าเราดูแลเจ้านายทุกคน
ไม่ใช่ไหมคะ อืม
ถ้าเราดูแลเจ้านายทุกคนเรามีกรอบความคิดเราตั้งอย่างนี้ตั้งแต่แรกว่าเราจะไม่เลือกปฏิบัติกับเจ้านายของเราผมไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเรามีกรอบความคิดว่าเราจะเลือกปฏิบัติกับเจ้านายเราตั้งแต่แรกสิผมว่าเนี่ยมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคุณนุกเห็นด้วยกับผมไหมล่ะถ้าเราประกาศเลยนะว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นคนที่ชอบเราเราจะดูแลอีกอย่างนึงถ้าไม่ชอบเราเราจะดูแลอีกแบบผมว่าเนี่ย ถ้า ผมว่าถ้ามีความคิดแบบนี้นะ ผมเองยังรับไม่ได้เลยงั้นผมยืนยันว่าเจ้านายประชาชนคนกรุงเทพเป็นเจ้านายเราทุกคนจะรักผม จะเกลียดผมจะเฉยๆกับผม ผมมีหน้าที่ต้องดูแลทุกคนและผมมีหน้าที่ที่จะต้องทำให้คนที่อาจจะไม่ชอบผมอย่างน้อยๆก็ต้องรู้สึกว่า ผมทำตามหน้าที่และดูแลเจ้านายทุกคนอย่างดีเพราะผมกินเงินเดือนเขาไง
แล้วจะเป็นอิสระจากพรรคไหมคะ คือเอาล่ะคนที่เขาอาจจะเคลือบแคลงในจุดยืนของคุณวิโรจน์เขาโอเคเข้าใจแล้วว่าคุณวิโรจน์ยืนยันจะทำเพื่อคนกรุงเทพทุกคนคือเจ้านายเหมือนกัน
ครับ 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 ครับ
แล้วจะเป็นอิสระจากพรรคไหมคะก้าวไกล
คืออย่างนี้ครับว่า หนึ่งเนี่ยนะครับเรา ลงผู้ว่าในนามของพรรคถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
ดังนั้นเนี่ยยุทธศาสตร์ต่างๆในการทำงานเพื่อคนกรุงเทพแนวทางในการบริหารงบประมาณต่างๆ นะฮะก็ต้องทำงานร่วมกับพรรคครับมันอิสระไม่ได้ครับถูกไหมแต่
อืม
ทำไมอิสระไม่ได้สมมติถ้าเกิดอำนาจของผู้ว่ากรุงเทพมีจำกัดมากๆทำยังไงอ่ะ แก้ปัญหาไม่ได้ให้กับคนกรุงเทพเจ้านายเราเดือดร้อนแต่อำนาจของผู้ว่าจำกัดมากๆสมมติเนี่ยนะฮะเอาผมยกตัวอย่างอย่างเรื่องของ
ค่ะ
ระบบขนส่งสาธารณะเป็นต้นอย่างเงี้ยหรือการบริหาร เขาเรียกอะไร ที่อยู่อาศัยที่คนกรุงเทพใจไหวหรือจับต้องได้หรือเรียกว่า affordable housing อย่างเงี้ย นะ ผู้ว่าไม่ได้มีอำนาจในการให้แรงจูงใจทางภาษีที่ดินกับ อะไรล่ะกับเจ้าของที่ดินน่ะใช่ไหม แล้วก็มันก็เป็นกลไกที่เป็นข้อจำกัดในการพัฒนาเมืองด้วยถูกไหมทำยังไงอะครับผู้ว่าก็ต้องส่งข้อจำกัดนั้นให้กับอำนาจนิติบัญญัติคือพรรคก้าวไกลใช่ไหม
อืม
ไปใช้กลไกของอำนาจนิติบัญญัติในการคืนอำนาจให้กับประชาชนก็คือเจ้านายผมและเจ้านายผมก็มอบอำนาจให้ผมกลับลงมาคือแก้ไข
ค่ะ
job description ให้กับผมซึ่งเป็นผู้ว่าซึ่งเป็นลูกน้องและผมก็ดูแลเจ้านายผมคือประชาชนกรุงเทพได้ดีขึ้นถูกไหมอย่างนั้นเราทำงานอิสระต่อกันไม่ได้หรอกครับนี่คือสิ่งที่ผมยืนยันอย่างนี้และเรายังมีเพื่อนของผมที่เป็นสกของพรรคก้าวไกลที่คอยดูแลประชาชนคอยเกาะติดพื้นที่คอยบริหารงบประมาณให้ทุกบาทลงไปถึงประชาชนเราเลย
ค่ะ
เรื่องฮะนี่คือการทำงานแบบ3ประสานนะคุณนุ๊ก
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะงั้นถ้าเกิดเราอยู่ดีเราตัดขาดจากอำนาจนิติบัญญัตินะครับ
ค่ะ
หลายครั้งผมตั้งข้อสงสัยให้คุณนุ๊กนะ ทุกคนรู้หมดแหละว่าผู้ว่ามีอำนาจจำกัดถูกไหม แล้วก็ดูเหมือนทุกคนจะพึงพอใจกับอำนาจที่จำกัดนั้นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นการอ้างว่าตัวเองไม่มีอำนาจมันเป็นการปัดความรับผิดชอบที่ง่ายที่สุดจริงไหม
ค่ะ
แต่สำหรับผมผมไม่อะอำนาจมีจำกัด และผม เห็นเจ้านายผมเดือดร้อนแบบนี้ผมทำใจไม่ได้ถ้าเอาปัญหาของคนกรุงเทพมาเป็นปัญหาของเรา นะครับมาเป็นปัญหาของคนในครอบครัวเราเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวนั้นเราไม่มีอำนาจเราต้องดิ้นรนเพื่อทำให้เรามีอำนาจและเราจึงมีพรรคก้าวไกลในอำนาจนิติบัญญัติในการแก้ไขกฎหมายเพื่อคืนอำนาจให้กับเจ้านายผม
อืม
นะครับที่เราตาม
ค่ะ
concept คืนอำนาจให้คนกรุงเทพและคนกรุงเทพที่เป็นเจ้านายผมมอบอำนาจให้ผมเอาไว้ดูแลคนกรุงเทพนี่คือวิธีคิดของพวกเรา
ค่ะค่ะ
นะครับ
ผลการเลือกตั้งซ่อมที่หลักสี่ทำให้มั่นใจขึ้นไหมคะว่าคะแนนของกทมคือมันบ่งชี้อะไรไหมคะ
ครับ คืออย่างนี้ครับเราไม่ได้มั่นใจคะแนนของกทมครับแต่เรามั่นใจว่าประชาชนมีวิจารณญาณครับเรามั่นใจว่าประชาชนเลือกที่เนื้อหาประชาชนเลือกจากการทำงานหนักนะครับเลือกจากความตั้งใจแล้วก็พิจารณาข้อเสนอจากเราเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราต้องการเราไม่ต้องการให้ประชาชนเป็นฐานเสียงและเราไม่เชื่อว่าประชาชนมีเจ้าของ ถ้าเกิดกรอบความคิดของพรรคก้าวไกลเป็นแบบนี้มันดีนะครับเพราะว่ามันเตือนสติตัวเองตลอดเวลาว่าประชาชนเราไม่ได้เป็นเจ้าของประชาชนทุกครั้งที่การเลือกตั้งมีการเลือกตั้งคุณต้องทำงานหนักและประชาชนจะอ่านข้อเสนอจากคุณและเขาตัดสินใจเลือกในสิ่งที่เขาคิดว่าเหมาะสมและเป็นตัวเลือกที่ดีซึ่งวันนี้เราพอใจมากๆที่
อืม อืม ค่ะ
เรารู้สึกว่าเจ้านายของเรายังพิจารณาเราอยู่นะครับ
ค่ะค่ะคุณวิโรจน์หวังจะชนะกทมในสนามกทมไหมหรือว่าก็
ผมเชื่อว่าเราชนะได้ผมใช้คำว่าเราด้วยนะ
ค่ะ
ผมไม่ใช่ว่าผมนะผมใช้ว่าเราคือว่าที่ผู้สมัครสกซึ่งผมต้องให้เกียรติเพื่อนร่วมงานผมด้วยวันนี้เขาทำงานหนักมากเขาตั้งใจมากเพราะตอนนี้เราได้คุยกันครับว่าแต่ละคนเนี่ย แต่ละท่านเนี่ยต้องไปหาแล้วว่าปัญหาอะไรการพัฒนาอะไรที่มีความจำเป็นที่สุดในพื้นที่ของตนในเขตของตนนี่คือโจทย์ที่หนึ่งที่เราได้คุยกับเพื่อนร่วมงานแล้ววานให้เพื่อนร่วมงานของเราได้ไปทำกันบ้าน
อือฮึ
โจทย์ที่2ก็คือ ในพื้นที่ที่เป็นเขตรอยต่อถ้ามันมีโครงการอะไรที่ปรากฏว่าทำร่วมกันแล้วจะเกิดประโยชน์หรือเกิดประโยชน์ที่ทวีคูณขึ้นระหว่างคนที่อยู่ใน2เขตระหว่างย่านกับย่านก็เป็นโจทย์ที่2ที่เพื่อนร่วมงานผมก็จะทำอยู่3ก็คือว่าแล้วสิ่งที่จะทำทั้งเขตของตัวเองและเขตที่อยู่ เชื่อมต่อกันเนี่ยอยู่ภายใต้งบประมาณที่เป็นจริงไหมถ้างบประมาณอาจจะเกินไปบ้างคุณต้องจัดลำดับความสำคัญแล้วก็สิ่งต่างๆนี้จะส่งผ่านมาให้กับทีมนโยบายกลางที่ดูนโยบายภาพรวมของ ผู้สมัครผู้ว่ากทมด้วยเราต้องการทำเรื่องนี้เป็นงบประมาณที่เป็นจริงให้ได้วันนี้เราก็ทำงานหนักดังนั้น
ค่ะ
ผมเชื่อว่า ในฐานะผู้สมัครงานแล้วกันนะครับแล้วก็กำลังเขียนข้อเสนอโครงการร่วมกันกับเพื่อนๆของผมที่เป็นว่าที่ผู้สมัครสก เราอย่างนี้ครับความตั้งใจทุกคนที่ตั้งใจเราเชื่อว่าเราจะได้รับการอนุมัติจากเจ้านายของเราซึ่งคนกรุงเทพที่กำลังอ่านข้อเสนอเราอยู่ ผมก็อยากเดินมา ออกจากห้องประชุมแล้วบอกเพื่อนๆผมว่า เจ้านายอนุมัติให้เราทำงานแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราเริ่มงานเลย
อืม
เราก็หวังว่า เราจะ เอาชนะใจคนกรุงเทพได้เราก็เชื่อว่าการทำงานหนักของเราที่หนักขึ้นทุกวันตั้งใจขึ้นทุกวันนะครับจะทำให้เจ้านายเราอนุมัติให้เราทำงานนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะไหนๆคุณวิโรจน์มาแล้วเราขอถามถึงการเมืองสภาพการเมือง
อ๋อยินดีครับยินดี
ปัจจุบันนี้หน่อยแล้วกันนะคะ
ยินดีครับ
จากผลการเลือกตั้งหลักสี่ ตอนนี้เพื่อไทยก็ส่งสัญญาณมาแล้วว่านายกควรยุบสภาได้แล้วเพราะว่าประชาชนเขาส่งสัญญาณมาแล้วว่าเบื่อเขาไม่เอา
ครับ
ในส่วนก้าวไกลได้มีการประเมินไว้ไหมคะว่ามันบ่งบอกอะไรบ้างสำหรับการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้
ผมว่าณวันนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยครับซึ่งเป็นเจ้านายของเราเนี่ยตระหนักดีแล้วว่าปัญหาการเมืองนะครับกับปัญหาปากท้องปัญหาคุณภาพชีวิตแล้วก็ การมองไม่เห็นอนาคต การมองไม่เห็นทิศทางการพัฒนาประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกัน นะครับในอดีตเนี่ยนะครับอาจจะมีบางท่านนะครับอาจจะคิดว่าการเมืองกับเรื่องปากท้องอนาคตประเทศนะครับ
ค่ะ
คุณภาพชีวิตอาจจะเป็นอิสระต่อกันแต่ณวันนี้ผมเชื่อว่าประชาชนจำนวนไม่น้อยแหละมองว่าเรื่องนี้คือเรื่องเดียวกันละแล้วประชาชนก็คิดว่าการเลือกตั้งเนี่ย เป็นกลไกหนึ่งในการคลี่คลายปัญหานี้แล้วนะครับเพราะ ถ้าเราพิจารณาจากการเลือกตั้งที่หลักสี่ผมมองประชาชนทุกคนที่ออกมาเลือกนะครับไม่ว่าจะเลือกพรรคใดก็ตามจำนวนประชาชนที่ออกมาเลือกมีจำนวนมากนะครับมากกว่าที่ผมประเมินเอาไว้ก็แสดงว่าประชาชนเชื่อแล้วว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นกลไกหนึ่งในการแก้ปัญหานี้แล้วก็เชื่อว่าเขาจะหาลูกน้องคนหนึ่งที่ตั้งใจทำงานให้กับเขาเพื่อแก้ปัญหานี้ที่เขารู้สึกว่า มันหมดหวังอะนะครับผมก็คิดอย่างนี้ผมว่ามันก็เลยมีเรื่องของกระแสเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยครับใช้กลไกตามกระบวนการประชาธิปไตยคือการยุบสภาใช่ไหมในการแก้ปัญหาก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้ว หลักจากหลักสี่มาผู้ว่ากทมแล้วกับสนามการเมืองสนามใหญ่นะคะมันของก้าวไกลเองอะวาง
ครับ
มองไว้ประเมินไว้ว่ายังไงคะ
คือสำหรับการเมืองสนามใหญ่กับผู้ว่าเนี่ยเราก็แยกแผนการทำงานกันเลยครับเพราะต้องยอมรับจริงๆนะเรากำหนดเกณฑ์ไม่ได้หรอกครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นก่อนอะไรจะเกิดขึ้นหลังใช่ไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าในฐานะที่ผมได้รับมอบหมายให้มา ลงสมัครนะครับเป็นลูกน้องนะครับให้คนกรุงเทพเนี่ยได้พิจารณาเนี่ยนะครับในตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ผมบอกว่าเป็นผู้จัดการสำนักงานผู้จัดการฝ่ายบุคคลเนี่ยนะครับ ผมต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเอาเข้าจริงๆนะเราไม่รู้หรอกครับว่าการเลือกตั้งไหนจะเกิดขึ้นก่อนกันเราก็ต้องทำงานตามแผนของเราให้ดีที่สุดเท่านั้นเองครับ
อืม ค่ะค่ะมองในฐานะที่ตอนนี้ยังเป็นสสอยู่นะคะมอง
ครับอีกสักไม่กี่วันก็จะไม่ได้เป็นแล้วคุณนุก
<chuckles> ค่ะมองเสถียรภาพสถานะของรัฐบาลตอนนี้วิเคราะห์ไว้ว่ายังไงคะหลังจากที่เขาเกิด เขาเรียกว่ากบฏภายในพรรคของเขาเองมีการลาออกอะไรเงี้ยแสดงทัศนะเรื่องนี้หน่อยได้ไหมคะ
ก็จริงๆมันเป็นเรื่องภายในของพรรคเขาอะนะครับแต่ว่าผมว่าก็สะท้อนว่า
อืม
มันก็มีปัญหาจริงๆแหละถูกไหมฮะ
อืม
มันก็พอสุดท้ายมันเป็นปัญหาแบบนี้นะครับ วันนี้ประชาชนก็ทราบที่ผมบอกให้ประชาชนก็ทราบแล้วว่าการเมืองเป็นเรื่องมายาแต่ข้าวปลาเป็นเรื่องจริงถูกไหมแล้วเขาก็รู้ว่า
อืม
พอรัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพขนาดนี้เนี่ยขนาดภายในอย่าเรียกว่ารัฐบาลครับวันนี้ภายในพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยคุณยังไม่สามารถสร้างเสถียรภาพสร้างความมั่นคงภายในได้เลยใช่ไหมแล้วคุณจะสร้างความมั่นคงให้กับปากท้องของประชาชนคุณจะสร้างความมั่นคงให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นในความหวังของประเทศให้ประชาชนมีความมั่นคงว่าประเทศนี้จะสามารถสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพวกเขาลูกหลานของพวกเขาได้อย่างไรล่ะขณะความมั่นคงภายในพรรคของตัวเอง ประชาชนก็ยังเห็นจากภาพสะท้อนนี้ออกมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ประชาชนก็ยังรับรู้ถึงปัญหาเลยถูกไหม
ค่ะ
เรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ทางแต่ละพรรคก็ต้องเข้าไปจัดการของตัวเองแหละครับผมคงไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์พรรคอื่นละนะฮะ
ค่ะ ค่ะ 17และ18กุมภาพันธ์นี้เขาจะมีการอภิปรายตามมาตรา152เราจะไม่ได้เห็นคุณวิโรจน์
ครับ ก็
อภิปรายแล้วใช่ไหมคะ
ไม่น่าจะเห็นแล้วครับก็คงไม่เห็นแล้วครับไม่เห็นแล้วครับเพราะว่าแต่เพื่อนๆผมก็เตรียมการอภิปรายอย่าง
ค่ะ
ตั้งใจนะครับทีมข้อมูลของเราอาสาสมัครต่างๆทีมงานเบื้องหลังนะครับแล้วก็ทีมข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็มี นักสถิติศาสตร์นะครับแล้วก็นักเศรษฐศาสตร์นะครับแล้วก็นักนโยบายต่างๆที่เข้ามาร่วมกัน
ค่ะ
เราอยากให้การอภิปรายในครั้งนี้เป็นการอภิปรายที่ ให้ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายกับรัฐบาลจริงๆและเรายืนยันว่ารัฐบาลตอนนี้เนี่ยเดินหลายเรื่อง ผมว่าผิดทางแล้วก็น่าจะออกนอกลู่นอกทางไปไกลนะครับและผมคิดว่าถ้ารัฐบาล ยังคงให้ความสำคัญกับประชาชนแล้วฟังพวกเราบ้างนะครับแล้วก็ฟังที่เนื้อหาของเราฟังที่ตัวเลขต่างๆที่เราเตรียมมาอย่างดีร่วมกันคือผมต้องระมัดระวังในการพูดเรื่องนี้เพราะว่า เราไม่ได้ทำด้วยตัวเองตามลำพังเรามีอาสาสมัครเรามีเพื่อนของพวกเราเรามีทีมงานเบื้องหลังอยู่เต็มไปหมดในการเตรียมข้อมูลนะครับเราก็ถ้าผมว่าเรายืนยันจริงว่าสิ่งที่เราจะกำลังเสนอรัฐบาลในการอภิปรายครั้งนี้เป็นการนำเสนอที่สร้างสรรค์แล้วก็คิดว่ารัฐบาลนำไปปรับใช้ได้จริงๆนะครับ
อืม อืม
และนี่น่าจะเป็น อีกหนึ่งจุดเริ่มต้นของคำว่ารัฐบาลก้าวไกลด้วยว่าเราจะเสนอแนวทางในการทำนโยบายที่จับต้องได้ด้วยก็อยากให้ประชาชนทุกคนติดตามครับ
ค่ะ ค่ะก็คือยืนยันว่าแม้ว่าครั้งนี้จะไม่มีการลงมติแต่ว่าด้วยเนื้อหาที่ฝ่ายค้านเตรียมมา
ครับ
ก็จะต้องเป็นเนื้อหาที่มีประโยชน์ทั้งกับประชาชนเองทั้งกับรัฐบาลเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ คือต้องเรายืนยันอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลเราทำงานหนักมากๆนะครับคำว่าพรรคก้าวไกลคือไม่ใช่เฉพาะแค่สสของพรรคก้าวไกลนะครับเรามีเพื่อนร่วมงานของเรามีอาสาสมัครที่พยายามที่จะ
ค่ะ
เรียกนะจัดทำข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเนี่ยเพื่อให้รัฐบาลนำไปใช้จริงๆและถ้าเกิดรัฐบาลไม่นำไปใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้จะกลายเป็นแกนของนโยบายในการ
อืม
หาเสียงเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะค่ะถ้ามีคนวิจารณ์หรือว่ามีคนที่มีความเห็นว่า รัฐบาลหรือตัวพลเอกประยุทธ์เองตอนนี้ก็สถานะก็ไม่มั่นคงก้าวไกลเองก็ไม่มั่นคงเหมือนกันนะคะคือกับเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องกับการชุมนุมไปอยู่เบื้องหลังการชุมนุมมีคนไปร้องให้ยุบพรรคอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ในภายในพรรคกันเองเนี่ยกังวลเรื่องนี้ไหมคะหรือได้มีการประเมินไว้ไหมคะ
ไม่มีความกังวลเลยครับ ไม่มีความกังวลครับ
ว่าก้าวไกลกระแสตกลงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีความกังวล ไม่มีความกังวลครับคืออย่างนี้ฮะคือกระแสจะตกหรือกระแสจะขึ้นเนี่ยนะครับคือสิ่งที่เรายินดีที่สุดคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
ตอนนี้เรารับรู้แล้วว่าประชาชนพิจารณาเรา นะครับประชาชน
จากการเลือกตั้งซ่อมนี่ใช่ไหมคะ
จากการเลือกตั้งที่หลักสี่ประชาชนพิจารณาเราประชาชนพิจารณาข้อเสนอเราอย่างละเอียดและสิ่งที่เราต้องการก็คือว่า เราตอนนี้เรามีความดีใจมากที่ ประชาชนไม่มีใครเป็นเจ้าของจริงๆทุกคนที่อยากได้เสียงของประชาชนต้องทำงานหนักจริงๆและถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เรารู้สึกดีใจมากกับทุกๆคะแนนที่เลือกเราเพราะอะไรฮะแสดงว่าเจ้านายเราอ่านข้อเสนอของเราและตัดสินใจเลือกเรา
ค่ะ
ดังนั้นผมคิดว่าเนี่ยก็คืออยู่ในสถานะที่เรา มีความซาบซึ้งใจแล้วก็เราก็รู้สึกดีใจมากๆที่ประชาชนทุกคนรับฟังข้อเสนอของเราและมองพวกเราเป็นหนึ่งในทางเลือกหลักนะครับ
ค่ะค่ะค่ะก็คือยืนยันว่าประชาชน มีวิจารณญาณมีอิสระ
ใช่ครับ ใช่ครับ
และไม่มีใครเป็นเจ้าของ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ฐานเสียงของใครเพราะฉะนั้น
ใช่ครับคืออย่างนี้ฮะการที่บอกว่าฐานเสียง เรามีฐานเสียงเรามีฐานเสียง ผมคิดอย่างนี้นะครับผมคิดว่า ถ้าเราคิดอย่างนี้เมื่อไหร่เนี่ยผมอย่างนี้ฮะจริงๆผมยอมรับจริงๆนะคุณนุกถ้าเราดูจากกระแสโซเชียลมีเดียนะครับบางครั้งที่เราผิดพลาดบ้างเราจะสังเกตไหมครับว่าจะมีคนที่เคยสนับสนุนคนที่สนับสนุนเราตำหนิติติงเรานะแสดงว่าอะไรครับ
อื
พรรคก้าวไกลเราระวังตลอดเวลาและเรารอบคอบตลอดเวลาว่าถ้าเราทำอะไรที่เราผิดพลาดอย่างเงี้ยประชาชนที่เลือกเราเนี่ยเขาก็พร้อมติติงเราเหมือนกันตรงเนี้ยมันสิ่งผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะบางคนบอกว่ามีดราม่าเกิดขึ้นบ่อยๆแต่เนี่ยคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงพวกเราและคอยเตือนสติพวกเราว่าประชาชนเราไม่ได้เป็นเจ้าของเขาเขาไม่ได้เป็นฐานเสียงให้เราที่เราจะบอกอะไรแล้วเขาก็ทำตามเรา
ม คุณวิโรจน์จะบอกว่า
เราต้องประณีต
เราไม่มีติ่ง
ผมอย่างนี้ผมขอไม่ใช้คำนี้
อะฮะ
ผมเรียกว่า คือต่อให้เป็นแฟนคลับเราก็เป็นแฟนคลับที่
อะฮะ
พร้อมที่จะตำหนิติติงถ้าเราทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องและเราต้องการอย่างนั้นด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่าเราไม่ต้องการอยู่ในห้องเสียงสะท้อนน่ะที่ฟังแต่คำชื่นชมแล้วพอใครที่ไม่ชมเราเราก็ผลักเขาออกไปดังนั้นถ้าเกิดคุณนุกใครติดตามโซเชียลมีเดียผมเนี่ยจะรู้ว่าประชาชนที่มาวิพากษ์วิจารณ์ผมจะไม่ดีอย่างไรเนี่ยผมจะน้อมรับทุกครั้งและผมให้เกียรติประชาชนทุกคนนะครับแล้วผมยืนยันจริงว่านี่คือจุดยืนของไม่ใช่แค่ผมแต่เป็นจุดยืนของพรรคก้าวไกลจริงๆนะครับ
ค่ะ
แต่อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างผมก็ต้องขออภัยในณที่นี้แต่เราจะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นให้ได้นะครับ
ค่ะค่ะและนี่ก็คือตัวจริงเสียงจริงค่ะคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ